อ่านแล้วสะดุ้ง โบว์แวนด้าซัดใคร นิสัยน่ารังเกียจเพราะแบบนี้ สำหรับโบว์แวนดา สหวงษ์ คุณแม่คนสวยของน้องมะลิ ไม่ค่อยโพสต์อะไรที่เป็นดราม่าเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เจ้าตัวจะชอบแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาวและลูกชายนั่นเองล่ะค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่โบได้โพสต์สตอรี่ใน ไอ จี ตอนดึกด้วยข้อความที่ทำให้ตกใจกันเลยทีเดียว โดยแม่โบนั้นได้โพสต์ว่า อย่าดูถูกและอย่าล้อเล่นกับความรักความชื่นชอบของคนอื่นนะคะ เพราะมันเป็นนิสัยที่น่ารังเกียจค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เป็นกำลังใจให้กับคุณโบนะคะ เป็นคุณแม่ที่สตรองและเก่งมากๆ ลูกๆโตมาอย่างมีคุณภาพที่สุดค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ